ค่ะเราก็มาอยู่ที่ ลูกไม้กันแล้วนะคะ ลูกไม้50 บาททุกต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ต้นละ50ทุกต้นใครสนใจต้นไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะต้นแรก นี่ค่ะนี่ต้นที่1นะคะ นี่ค่ะกัดสีแล้วเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะคะอันนี้ต้นที่1 50 บาทค่ะ ถ้าใครรับคลิปนี้นะคะ แจ้งว่าเป็นคลิปที่137นะคะ เผื่อว่ามันจะหลงชุดนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นชุด137นะคะ เพราะว่าหนูมาถ่ายให้เพิ่มเติม เนื่องจากวันนี้ถ่ายไปแล้วมีพี่ๆบางท่านไม่ทันนะคะ หนูก็เลยมาถ่ายให้เลือกชมใหม่นะคะ นี่ค่ะนี่ต้นที่2นะคะ นี่ค่ะเปอะๆด้วยนะคะ เขียวมีอ๋อมันมี2ต้นนะคะ ในหนึ่งกระถางต้นที่2ค่ะ อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นเม็ดชมพูนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่3ค่ะ มีเป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้กระถางที่4นะคะ นี่มีสีเข้มๆนะคะ แล้วก็มีขาวอมชมพูอีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ4ค่ะ กระถางที่5นะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ เป็นสีหวานๆอมชมพูม่วงนะคะ นี่ค่ะเหมาะกับวาเลนไทน์มากนะคะนี่ต้นกระถางที่5นะคะ อันนี้กระถางที่6นะคะ กระถางที่6นี่ค่ะ สวยมากนะคะ เม็ดชมพู โอ้ทรงใบสวยมากค่ะ กระถางที่6 50ค่ะ กระถางที่7นะคะ มีสีหวานๆนี่ค่ะ นี่นะคะ50 บาทค่ะ กระถางที่8ค่ะ นี่สวยมากนะคะ กระถางที่8นะคะ กระถางที่9นะคะ สีสวยมากนะคะหลบแดดให้ดู มันสีแบบออกหวานๆนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ กระถางที่9กระถางที่10ค่ะ50 บาทนะคะ กระถางที่10กระถางที่11นะคะ นี่ค่ะ กัดเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีสีหวานๆด้วยนะคะ คุ้มมากนะคะ ฟอร์มกอมีลูกติดด้วยนะคะ กระถางที่11ค่ะ กระถางที่12นะคะโอ้โหสีแจ่มมาก นี่หลบแดดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่12ค่ะ รากทะลุส่วนใหญ่ทะลุหมดแล้วนะคะ ดูค่ะ รากทะลุเยอะเลยนะคะ กระถางที่13นะคะ13นี่ค่ะ นี่ กระถางที่14นะคะ มีหน้าลูกไม้คล้ายๆ แตงโมด้วยนะคะ นี่ค่ะ14นะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ50 บาทค่ะ กระถางที่15นะคะ เป็นเม็ดแดงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ15มีลูกติดนะคะ กระถางที่16นะคะ16นี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ กระถางที่17นะคะ มีสีหวานแล้วก็นี่อันนี้เม็ดสวยมากนะคะ หูใบคมเลยนะคะ นี่ค่ะ13ค่ะ อ๋อ17นะคะ17ค่ะ นี่ผิดนะคะ กระถางที่18นะคะ18นี่ค่ะ สวยมากนะคะ18กระถางที่19นะคะ มี2หน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเข้มๆมีจุดนะคะ ออกอมชมพูก้านสวยนะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ กระถางที่18ค่ะ กระถางที่19นะคะ เอาผิดเรื่อยเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ กระถางที่20ค่ะโอ้โหอันนี้คือเหมือนเป็นช่อดอกไม้มาเลยนะคะ20 50 บาทนะคะ มีลูกๆด้วยนะคะ นี่ค่ะรากกระทะลุแล้วนะคะ กระถางที่21นะคะ นี่ค่ะ21มีขาวๆแล้วก็มีสีแบบ มีเม็ดด้วยนะคะ สวยมาก กระถางที่22นะคะ นี่ค่ะ มีเม็ดสวยนะคะ กระถางที่23นะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ มี2สีนะคะ เข้มๆกับสีหวานๆในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่24นะคะ เป็นกัดสีนะคะ นี่กัดสีแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบนี้อยู่ที่โคนต้นนะคะ สวยมาก24ค่ะ กระถางที่25นะคะ มีสีชมพูหวานๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ25ค่ะ กระถางที่26นะคะนี่สวยมากนี่ค่ะ26ค่ะ นี่กระถางที่27นะคะ27นี่ค่ะหน้าสวยมากนะคะ อันนี้เป็นช่อสวยมากมีขาวแล้วก็มีสีออกชมพูนะคะ ชมพูแดงๆ28ค่ะ นี่เป็นกระถางที่29นะคะ นี่เม็ดสวยแล้วก็ขอบใบเหมือนตัดขอบไว้นะคะ นี่ค่ะ29ค่ะ อันนี้กระถางที่30นะคะ30อันนี้กระถางที่31นะคะ แอบติดด่างด้วยนี่ค่ะ ด่างชมพูนะคะ ขอบใบสวยมากนะคะ แบบนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ กระถางละ50 บาททุกต้นเลยนะคะ31ค่ะ กระถางที่32นะคะ สวยมาก อันนี้เป็นทรงใบคนละแบบกับต้นเมื่อกี้นะคะ32ค่ะ กระถางนี้มาเป็นฟอร์มกอนะคะ ทรงใบเป็นแบบบอนเก่านะคะอันนี้ค่ะ กัดขาวกัดแดงนะคะ คนละต้นกัน อันนี้33นะคะ ต่อไปกระถางที่34นะคะ กระถางนี้น่ารักมากเม็ดชมพูนะคะ นี่ค่ะ34ค่ะ กระถางที่35นะคะอันนี้คือสวยมากติดด่างด้วยนะคะ มีแบบ2ต้นนะคะ น่าจะ2ต้น มีต้นลูกๆเล็ก ๆ ด้วยนะคะ ไม่ได้นับ อันนี้กระถางที่35ค่ะ กระถางที่36นะคะ ติดป้ายด้วยนี่ค่ะ สวยมากนี่นะคะ กระถางที่36สีหวานๆมีลูกเต็มโคนเลยนะคะ กระถางที่37เม็ดสวยมากนะคะ แล้วแบบพื้นมันกัดสีด้วยนะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะคะ มีสีหวานๆอยู่โคนต้นอีกนะคะ37ค่ะ 38นะคะ นี่ค่ะ มีเม็ดแดงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นฟอร์มพุ่มนะคะ38ค่ะ มันออกสีออกขาวๆนะคะ นี่ แดดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ สวยมากเป็นพุ่มนะคะ คัดเป็นพุ่มๆมาให้นะคะ วันนี้ ทุกต้นเลยนะคะ แต่ว่าหยิบต้นไหนก็เป็นพุ่มหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่วันนี้ อันนี้39ค่ะ กระถางที่40ค่ะ สีสวยมากนี่เดี๋ยวหนูลบให้ดูลบแดดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต่อไป41นะคะ41สีหวานๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นกอเหมือนเดิมนะคะ อันนี้42นะคะ42นี่ ในสวยมากนะคะ นี่ค่ะ50 บาทนะคะ42ค่ะกอแน่นมากนะคะ43นะคะ หน้าสวยมากนี่ค่ะ มันจะอมชมพูนิดๆด้วยนะคะ นี่เป็นกอเลยนะคะ43ต่อไป44นะคะ หน้ากัดแล้วด้วยนะคะ กระถาง4ทุกต้นเลยนะคะ44ค่ะ นี่กระถางที่46นะคะ นี่ค่ะ46ค่ะ สวยมากอ๋อ45นะคะย่าตะโกนมาบอกนะคะ ลืมนะคะ <laughs> ย่าคนมาช่วยไล่เลขนะคะ45ค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่46นะคะ ลูกไม้นะคะ50 บาทนะคะ50 บาท อันนี้นะคะ กระถางที่47นะคะ47นี่ค่ะ โอ้หลายสีหลายสันนะคะ มีแบบ3แบบใน1ต้นเลยนะคะนี้47ค่ะ กระถางที่48นะคะ48นี่ค่ะ มีแบบนี้1ต้นนะคะ แล้วก็นี่กระสีนะคะกอใหญ่มากนะคะ เป็นฟอร์มสวยเลยนะคะ47ค่ะ อันนี้กระถางที่48นะคะ นี่สวยมากนี่ค่ะ นี่นะคะ48ค่ะ ฟอร์มกอสวยๆนะคะ อันนี้นะคะต้นที่50นะคะ50นี่ค่ะ